นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มาคุยกัน กินอัน หมักม่วงแผ่นพี่น้อง
กินยากแน่ครับผมมี
หา หมักม่วงแผ่น
แค่กะอยาก
มาคุยกันม่วนๆครับพี่น้อง ก็ขึ้นหอด <laughs> ขึ้นหอดท่านผู้ชม
นะครับ
ผู้ติดตาม ฝากช่องเพิ่นนี้นะครับเพิ่นกำลังเฮ็ดช่องใหม่ ช่องยังล่ะ
ยากคือกันครับยังบ่ทันได้คิดอยู่
เดี๋ยวสิแนะนำให้ฮู้จักครับเพิ่นสิเฮ็ดช่องอยู่ ติดตามไปติดตามกันFC ใหม่ FC เก่าครับ ม่วนๆบ่าวม่วนซื่นช่องเก่าเพิ่นแต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดช่องใหม่ครับเปิดใหม่ แซ่บพี่น้อง หวานดี
อันนี้ครับเจ๊เขียวเองนะ
<laughs> มาคุยกันม่วนๆพี่น้องอยากมีงานหยัง ฝนบ่ตก แดดก็ฮ้อนๆ โอ้ยแซ่บพี่น้อง <laughs> เอา
เออมันไง
แผ่นบางใหญ่พี่น้อง โอ้ มาเอามาเอา เป็นวิตามินชั้นยอด น้ำตาลหัวน้ำตาลพี่น้อง <laughs> หัวน้ำตาล เขามีทีมงานเฮ็ด สร้างละครอยู่ มีทีมงาน <laughs> สร้างละครจักเรื่อง ให้พี่น้องเบิ่งกำกับเองพากย์เอง
แต่บ่แสดงอีก
เฮ้ยมาแสดงเอง ให้ผู้อื่นแสดง โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บมะม่วง
ขอบคุณครับ
<laughs> สุดยอดเลย แน่นอนอีหลี
วิธีการถนอมอาหารครับพี่น้อง
แซ่บแซ่บพี่น้อง
บักม่วงไม่ได้หลายกับมาคน มาหมออนุพร
แม่น <laughs>
ที่การถนอมอาหารของคนอีสาน
แก้ว <laughs> แก้วแก้ว อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง ไฮ่อยู่นา อยู่หัวอยู่สวน
ครับ
ว้าสุดยอด
ยามปลาก็มาแวะกินครับ ยามจันทร์มาบ่ได้ปลาดอกแต่มากินนำเพิ่นซื่อๆ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
คือพี่น้อง
สุดยอด ว่ามันหนังงัวแห้ง <laughs> ความเหนียว
ไผมีเด็กดัดแขวก็ลิเลียลิเลียลืดครับว่า
<laughs> ไผสิลงโฆษณามาโฆษณาได้ครับสิโฆษณาให้ครับ <laughs> แซ่บแซ่บ มียาดี สุดยอด
ผมเหี่ยว
รถไฟเปิดเปิดเปิด เครื่องดัง <laughs> มักม่วงเบิดอ่ะม่วงสม
วัดดุนมั้ยครับวัดงามไหม
คลิปก่อนเฮ็ดกินกับเพิ่นครับ ม่วงสมสุดยอดครับพี่น้องแซ่บ
กินจนน้ำลายหก
<laughs>
สุดยอด แก้ว
ไปดงไปเก็บเห็ดเสียดายไปถ่ายไว้แต่ว่า ภาพลายเบิด เบิ่งบ่ได้เลยเฮ็ดบ่ได้เลยคลิป เลยบ่ได้เฮ็ด ถ่าย เฮ็ด 4-5 ดอก ภาพลายใส่กันรั่วใส่กันเบิด <laughs> บ่ได้เบิ่งพี่น้องเบิ่งซ้ำ FC อยู่ บ่ได้เบิ่งเลย มื้อหน้าโอกาสหน้าไปใหม่ เก็บเห็ดถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งครับ
ครับพี่น้องครับ
บ่ต้องซื้อบ่ต้องหาพี่น้อง ขนมร้านค้าบ่ได้ขาย <laughs> ก็มีบักม่วงแผ่น กินบักม่วงแผ่นก็แล้วครับบ่ต้องไป ขนมนี่บ่ได้ขาย
บ่ต้องไปเสียเงินยาก
กินบักม่วงแผ่นก็พอ
วิถีอีสานครับแบ่งปันกันกินตัว
<laughs> เดี๋ยวง่ายกินหนด <laughs> ด้วย อันที่สองพี่น้อง <laughs> มาลุ้น
อันนี้เบิดไปหลายอันพี่น้อง ขนาดแคว มีเหล็กออกหัวไอ้นี่
ตัวนี้มันเป็นปวกจอแล้วพี่น้อง มันเป็นเองมัน แก้ว
ฮะมันไปกินมาติดแขวไป
อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับพี่น้อง ม่วนๆครับบ่ได้ซีเรียสครับบ่ต้องซีเรียสครับพี่น้องใช้ชีวิตแบบม่วนๆไปมื้อๆครับพี่น้อง
ครับผมมัน
ฝนบ่ตกก็บ่เป็นหยังเฮาอยู่ได้อย่าขาดลมหายใจก็พอ <laughs> แซ่บๆ หวานดีครับพี่น้องบ่ต้องใส่น้ำตาลเลยพี่น้อง ม่วงแผ่นนี่กวนบ่ได้ใส่น้ำตาล มันหวานโดยเองธรรมชาติพี่น้อง ฝากเพิ่นที่เฮ็ดช่องเดี๋ยวผมจะ ติดตามให้ครับพี่น้องเพิ่นเฮ็ดช่องยามใด ดันซอยกันพี่น้อง เพิ่นจะเปิดช่องใหม่ครับ ช่องเก่าเพิ่นถิ่มไปโดน ครับ พี่น้องแซ่บ ใสว่ามันแก้ว มาเด้อ มาดามอยู่เมืองนอกทั้งหลาย <laughs> หมกม่วงแผ่น ของพื้นบ้านของโบราณอีสานเฮาครับ กินมาแต่ก่อนแต่เก่าแต่แก่แต่พ่อแต่แม่ครับ หมกม่วงแผ่นเนี่ยครับแต่ก่อนบ่มีของหวานแนวกินก็กินหมกม่วงแผ่นเนี่ยครับเฮ็ดกินแต่ก่อน สมัยโบราณ สืบทอดมาแต่พ่อแต่แม่เฮ็ดกินมาตลอดครับน้อง วิธีถนอมอาหาร มันหลายๆก็มาเฮ็ดกิน แบบ หวานดี หอมหวานหอม มันมีกลิ่นอายของหมกม่วงอกหล่อง กินหมกม่วงอกหล่องครับ บ่ได้ใส่น้ำตาลหยาบครับพี่น้อง กวนกับหวานเองธรรมศาสตร์ โอ้ยแซ่บดี แขวยังดี <laughs> มันเห็นเนื้องัว หนังงัว อ้าว
เอายาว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 ลุงพอดมาที่
<laughs> ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับพี่น้อง ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ
ครับผม
โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีคร
ครัับ
บ